สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยครับอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ผมจะเลือกเอาฟุตบอลคู่ที่เข้าตามาฝากกันในแต่ละค่ำคืนนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับถ้าอยากจะร่วมสู่กับเราก็ไปที่ LINE แอดพักยก77ตาม LINE แอดด้านล่างนี้เลยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับจัดเต็มฟุตบอลเพียบเลยครับก็3คู่เหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลา3ทุ่มกันก่อนเกาโชเซราอิตาลีครับนาโปลีทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่นาโปลีมีอยู่38แต้มยังไม่แพ้ใครฤดูกาลนี้ในลีกนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเอมโปลีมา 2-0 ครับสภาพทีมต้องเช็คควิชาควารัสเคเลียครับแนวรุกชาวจอร์เจียคนเดียวครับที่เหลือตัวหลักๆฟรองก์ซาบิองกิซ่านะครับแนวรุกมาเตโอโปลิตาโนจาลูก้าลาสปาโดรีครับหน้าเป้าเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนพร้อมลงล่าตาข่ายเจอกับอูดิเนเซ่24 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอสเปเซียมา 1-1 นะครับมีห้องเครื่องอย่างวอลเลสครับคู่กองหน้าเป็นอีซักซักเซสแนวรุกชาวไนจีเรียครับจับคู่กับเคลัดเดเลเฟลนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วนาโปลีเอาชนะไปกลับในบ้านชนะ 2-1 เกมเยือนบุกถล่ม 4-0 ครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้นาโปลีเป็นต่อแน่ครับนาโปลีเนี่ยถ้านับเฉพาะในเกมลีกชนะมา 10 นัดติดต่อกันครับในขณะที่อูดิเนเซ่สะกดชัยชนะไม่เป็นมา 6 เกมแล้วครับผมว่าฟอร์มคนละแบบเลยครับนาโปลียังไงก็ดีกว่าครับเกมนี้การันตีแน่1ประตูไปลุ้นเม็ด2เชียร์นาโปลีนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 4 ทุ่มครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลอันดับ 8 จะเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันอันดับ 18 ลิเวอร์พูลมีอยู่ 19 แต้มครับเกมล่าสุดในลีกบุกชนะสเปอร์มา 2-1 นะครับล่าสุดลงเล่นในคาราบาวครับดวลจุดโทษเอาชนะดาร์บี้มาครับในเกมที่ส่งผู้เล่นเด็กผสมสำรองนะครับดังนั้นผู้เล่นตัวจริงจะกลับมาครับเตียโก้คันทาร่าฟาบินโย3แนวรุกโมซาล่าบ๊อบบี้ฟิมิโนแล้วก็ดาวินนูนเยสพร้อมลงล่าตาข่ายเจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับ12 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับ ไปลงเล่นในฟุตบอลลีกครับนะครับชนะจุดโทษเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มาแบบหืดจับเหมือนกันครับตัวหลักๆก็จะเป็นเจมส์วอร์ดพลาวครับเชอดัมสจวตอาร์มสตรองทิโอวอลคอตจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันลิเวอร์พูลชนะไปกลับในแอนฟิลด์นี่ 4-0 เลยครับแน่นอนก่อนเกมลิเวอร์พูลถูกยกให้เหนือกว่านะครับผมว่าเป็นเกมส่งท้ายก่อนบอลโลกครับเจอร์เก้นคล็อปเน้นแน่นอนนะครับดูจากการจัดทัพกลางสัปดาห์รู้เลยครับว่าต้องการเน้นในคืนวันนี้เซาท์แฮมป์ตันสู้ไม่ได้ครับผมว่าลิเวอร์พูลจะยิงขาดถึง2ประตูได้เป็นอย่างน้อยเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ ปิดท้ายที่เวลา 4 ทุ่มอีกคู่หนึ่งครับท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับ 4 จะเปิดบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดอันดับ 12 สเปอร์เนี่ย 26 แต้มเกมล่าสุดในลีกแพ้คาบ้านให้กับลิเวอร์พูลมา 1-2 นะครับแต่ว่าล่าสุดลงเล่นในคาราบาวครับก็บุกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-2 ตกรอบนะครับอันโตนิโอคอนเต้ก็พักผู้เล่นตัวจริงยกชุดครับเพื่อมาเล่นในคืนวันนี้ครับเปียฮอยเบียก โรดิโกเบนทันกู ริชาลิสันเดยันคลูเซฟสกี้แฮร์รี่เคนนะครับพร้อมจะเป็นตัวหลักตัวจริงในคืนวันนี้ครับเจอกับลีดส์ยูไนเต็ด15 แต้มเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านชนะบอร์นมัธมา 4-3 นะครับล่าสุดลงเล่นในคาราบาวครับบุกไปแพ้วูฟมา 0-1 ครับสภาพทีมยังไม่มีแพทริกแบมฟอร์ดที่ยังเจ็บนะครับตัวหลักๆก็จะเป็นมาตวุสคลิกแจ็คแฮร์ริสันนะครับซัมเมอร์วิลกับโรดิโก้ครับจะกลับมาเป็นตัวจริงครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วสเปอร์ชนะไปกลับเกมในบ้าน 2-1 เกมเยือนบุกถล่ม 4-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้สเปอร์เป็นต่อนะครับแม้ว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยของคอนเต้แพ้ 3 จาก 4 เกมหลังสุดนะครับท่านนับเกมคาราบาวครับไปอีกนี้เท่ากับว่าแพ้ 4 จาก 5 เกมครับในขณะที่ลีดเองนับเฉพาะในเกมลีกชนะมา 2 เกมติดนะครับแม้ว่าฟอร์มของลีดจะกระเตื้องขึ้นครับแต่ผมมองว่าเกมนี้ไม่น่าจะต้านสเปอร์อยู่ครับสเปอร์ต้องเน้นแน่นอนครับก่อนบอลโลกผมว่าคอนเต้ทำได้จะพาทีมเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเชียร์สเปอร์นะครับสรุป 3 ทีมครับผมชอบไปที่นาโปลีลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเหมือนเดิมนะครับก็ไปร่วมสู่กันได้ที่ไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ